สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องอุปสงค์กับอุปทานนะคะ เราก็อาจจะพูดถึงเรื่องดุลยภาพด้วย อุปสงค์หรือที่เรารู้จักกันดีว่าความต้องการซื้อ ซึ่งภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่า demand ส่วนอุปทานก็คือ ความต้องการขาย หรือที่เรารู้จักในภาษาอังกฤษว่า supply ซึ่งสิ่งที่กำหนดอุปสงค์และอุปทานก็คือราคา โดยที่มันจะค่อนข้างตรงข้ามกันคิดในแง่ของเราเป็นคนที่ต้องการเป็นผู้ผู้ซื้อหรือว่าผู้บริโภคเงี้ย ก็คือถ้ายิ่งราคาถูกใช่ไหม ราคาถูกอยากซื้อมาก แต่ในทางกลับกันถ้าราคาถูกอ่ะ คนขายอ่ะอยากขายน้อยเพราะว่าขายไม่ค่อยได้เงินเท่าไหร่ก็เลยไม่ค่อยอยากขาย เพราะฉะนั้นอ่ะกฎได้แต่ถ้าราคาแพงอ่ะ ในฐานะที่เราเป็นลูกค้าก็คือซื้อน้อย แต่ถ้าราคาแพงอ่ะ คนขายอยากขายมาก ซึ่งอันเนี้ยมันตรงนี้เราก็คือมันก็เลยเกิดกฎของอุปสงค์และกฎของอุปทานได้ คืออันเนี้ยเราต้องทำความเข้าใจก่อนว่าอันเนี้ยเราพูดถึงในกรณีสินค้าปกติ หรือ normal good นะคะ แล้วมีสินค้าไม่ปกติด้วยเหรอ ก็อย่างเช่นพวกของแบรนด์เนม พวก luxury good อย่างเงี้ย ก็คือถึงราคาจะแพงคนก็อยากจะซื้อมากอยู่ดี เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือในกรณีของสินค้าปกติหรือ normal good นะคะ นักเศรษฐศาสตร์เขาก็เลยนิยามกฎของอุปสงค์และอุปทานดังนี้นะคะ ก็คือในกรณีของกฎของอุปสงค์ก็คือ P ราคาเนี่ยย่อมาจาก price เนาะ แล้วก็คือซื้อปริมาณซื้อมากหรือปริมาณซื้อน้อยเนี่ยมันก็คือเป็นปริมาณเราจะรู้จักในนามของ quantity หรือปริมาณ พี่จะย่อ price ด้วยตัว P แล้วก็ quantity ด้วยตัว Q นะคะ ก็คือในกรณีของอุปสงค์ก็คือ price เพิ่มใช่ไหม ก็คือถ้าราคาเพิ่ม Q ที่เราอยากได้ก็จะน้อยลง ส่วนของอุปทานก็คือ price เพิ่ม Q ก็จะเพิ่มขึ้น กฎของอุปสงค์ง่ายๆเลยก็คือ ราคาเพิ่ม ปริมาณซื้อลดลงอะไรเงี้ย ก็คือนี่ก็คือกฎอุปสงค์ พอทีนี้พี่ก็เลยจะพาไปวาดกราฟ หรือว่าสมการต่างๆ